วัดเขาลูกช้างนี่อันนี้เราเซตขึ้นมาแล้วเหรอ
ใช่ใช่
วัดเขาลูก
โอเค สองเพชร
น้ำตกน้ำตกใช่ไหมเถอะ
ครับนี่ครับ
น้ำตกนะ น้ำตกคือน้ำแดง
อ่ะ ต้องอะไร
เอาเอาวัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นวัยรุ่น
เบนจามินมาปะครับ
เออเออ
อืม เออนี่วัยรุ่นจริง
อืม
อันนี้ยี่อันนี้อายุเท่าไหร่กันนะ
สิบสิบแปด แปดสิบเก้า
สิบแปด
สิบแปดน่ารักทุกคนไหม
อืม
เราแก่แล้วไง
อืม
โอ้โหผมก็ผมก็เคยสิบแปดนะ
อ๋อนี่แปดสิบ
เราผ่านสงครามมาแล้ว
อ๋อผมก็เคยสิบแปดมาก่อน
เอามาเอามาม่าแบบกินสองห่อ
ไปลังยังไม่คน
บอกไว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 
ไวๆ
ไวๆใส่ทุกอย่าง
อ่ะแล้วจะปิดแก๊สทำไมเลยเนี่ย
ใช่ ลูกค้าเยอะแยะจะปิดแก๊สทำไมเนี่ย
เออไม่เบาแก๊สไว้ไง
อ๋อโอ้โหอันนี้มีกับแก้มมีเหล้าปะเนี่ย
ไม่มีครับ ป้าลวกนิดเดียวพอเอาแข็งแข็ง
ยังยังไม่นิ่มเลยโหเพิ่งจะโดนน้ำ
อืม เรื่องเยอะ
พอแล้ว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  ป้าพอแล้ว พอพอพอ เอาขึ้นเลย
อ๋อ เอาขึ้นเลย
ได้ยังป้าได้ยังอีกหน่อยป้าอีกนิดนึง ป้าอีกนิดอีกนิด
อืมอืมไอ้เหี้ยเรื่องเยอะ
ไม่
ไม่ไม่จะกินเส้นเกือบเกือบ
เดี๋ยวพอใส่น้ำก็กึบ
วัดเขาบอกวัดนี้ไม่มีหมา
มี
ก็อยู่หมอหมาอยู่นะว่าก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว
เอาไม่ออกหมา
อ๋อก๋วยเตี๋ยวหมาเนี่ย
มาม่าหมดใจน้อย
ไปแล้ว
อ่าอันนู้นน่ะใส่ทุกอย่างอันนี้ลูกชิ้นอย่างเดียวเอาโหอีกโอ้โหตาย
ยายน้อยไม่เอาไว้อะ
เอาเครื่องสองห่อเครื่องสอง้ห่อเอาเครื่องสองห่อมีป่ะ
โอ ไม่มีมีว่าไม่มีแล้ว
หมอห่อเดียวก็พอแล้วป้า
เครื่องหมด
ทางมันป้า
เหลือแต่รถเมล์แล้ว
อ่า
มีแต่น้ำมันเครื่องอะ
ป้าผมแห้งนะ
เออ
ได้
ทำจังเลยไอ้เหี้ย
มันไม่น้อยแล้วก็เอาเอาชามมาสอง
ป้าไม่เอาตั้งชาย ป้าไม่เอาตั้งชาย
เรื่องเยอะอีก
ลาดเตือนใจอ่ะเอามาม่ามาลังหนึ่งไว้มาลัง
ป้าครับแม่ผม
ไม่ไม่เอา
ป้าไม่เอาตั้งชายผมไม่เอาครับ
อ่าใส่น้ำเลยอ่ะ
โอ้โห ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวยายน้อยเพชรบุรี
นี่เรานี่ เอานี่หลบมานี่ก่อนร้อนแป๊บนึง
เออไวๆลังหนึ่งเนอะที่
พอกันเลย
กะกะเอาช้อนมามั่งตะเกียบมาด้วย
ลองดูน้ำร้อนไหมเนี่ย
รอดิลองดูดิ
เมื่อกี้เส้นเล็กแห้ง
ป้าบอกให้เราล้างหน้าดูพี่
ฮะ
เส้นเล็กแห้งชามนึงเอา
เดี๋ยวกินเหล้าไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวซื้อเหล้าก่อน เหล้าหมดเอาเหล้าอะไร
ไม่กินแล้ว
เดี๋ยวกินเหล้าไม่ได้